พากินซูชิโรลแบรนด์ฟาสต์ฟู้ดแนวใหม่จากอเมริกา ที่ทั้งรวดเร็วสดใหม่และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างร้าน UMAMI วันนี้จะพาทุกคนมากินอีกหนึ่งร้านซูชิโรลที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ ซึ่งความพิเศษของเขาจะใช้ข้าวอาคาชาลิหรือเรียกอีกอย่างว่าข้าวซูชิแดง เป็นข้าวที่นิยมใช้กันในร้านโอมากาเสะตามด้วยไส้แน่นๆอย่างบูโกกิกิมจิโรลหรือจะเป็นกุ้งครีมชีสโรล2เมนูเนี้ย79 บาทเท่านั้นและยังมีแซลมอนครีมชีสโรลที่ให้แซลมอนกันมาแบบจุกๆตามด้วยซอสสูตรเด็ดของทางร้านที่มีความเข้มข้นเป็นซูชิโรลชิ้นใหญ่ไส้แน่นๆทุกอณูรสชาติของเขาเนี่ยจะนุ่มนวลกว่าซูชิทั่วไปและยังได้กลิ่นหอมของไม้ที่หมักน้ำส้มสายชูแดงทำให้ตัวข้าวเนี่ยช่วยชูรสให้วัตถุดิบเนี่ยเด่นขึ้น และซูชิโรลเนี่ยเรายังสามารถเลือก DIY ได้ตามใจชอบขอให้สั่งเป็นไก่แซบและไข่หวาน บอกได้เลยความแซบของไก่ตัดรสด้วยไข่หวาน จะได้ทั้งรสชาติความเผ็ดความนัวของไข่ลงตัวกันสุดๆหรือใครยังไม่สะใจก็จัดกันไปเลยกับเมนูข้าวอย่างโบไก่แซบไก่ทอดมากรอบนอกนุ่มในราดด้วยซอสสไตล์ไทยที่ได้ทั้งความเผ็ดนิดเปรี้ยวหน่อยอร่อยแบบเข้ากัน หรือจะเป็นข้าวแซลมอนโบแซลมอนซาซิมิสดๆเต็มปากเต็มคำยิ่งกินไปพร้อมข้าวซูชิแดงแล้วก็บอกเลยว่าอร่อยเข้ากันยังมีของกินเล่นอย่างแซลมอนที่มีทั้งส่วนซี่โครงปลาแซลมอนคีบบนและคีบท้องเป็นความแซ่บที่อร่อยแบบหยุดไม่อยู่ ปิดท้ายด้วยของหวานที่ยกและเทให้ทั้งใจอย่างโรลข้าวเหนียวมะม่วงเป็นขนมหวานไอเดียใหม่ที่ต้องลองข้าวเหนียวนุ่มๆโรลมาพร้อมด้วยมะม่วงสุกกำลังดี บอกได้คำเดียวว่ามาที่เนี่ยต้องสั่งอย่าลืมเพิ่มความสดชื่นด้วยไอศครีมหอมนุ่มละมุนลิ้นสำหรับใครที่อยากมากินโรลซูชิแนวฟิวชั่นแบบนี้ก็แวะกันมาได้ร้าน UMAMI สาขาที่เรามาเนี่ยซีคอนศรีนครินทร์เป็นฟาสต์ฟู้ดลูกครึ่งแนวใหม่ที่รับรองเลยว่าถูกใจทุกคนแน่นอน แล้วเจอกันเมนูหน้าครับไปแล้ว bye